Yeah. Go.
คุณแม่บอกคุณพ่อหรือว่าบอกคุณลูก
ไปเลย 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 ไปเลย
สวนกันไปแล้ว
Let's go.
อ่อนให้หรือเปล่านานะเข้าแบงค์เข้าแบงค์แรกลงแบงค์ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
เดลต้าเพิ่งลงแบงค์เอาขึ้นแบงค์ยังไง ขึ้นพร้อมๆกันเลยอ้าว
Yes. ไปเลย
นานะทิ้งไปสองลูกแล้ว เอาเสมอ ลงแบงค์พร้อมกัน ลงแบงค์พร้อมกันขึ้นแบงค์พร้อมกัน เอาแล้วยังไง
ไปเร็วลูก ไปเร็วลูก
เดลต้าคุณแม่
ไปเร็วลูก Yes. เก่งมาก ไปเร็ว
มาเร็วเดลต้าเร็ว
ไปเร็ว ไปเร็ว
แล้วลูกมา
ขาคู่ถูกต้อง ไปเร็ว เร็ว ลงขวา ไปเลย Yes.
ยิ้มหวานเลยนะเข้าช้า ต่อมาทั้งคู่หน่อยครับ